อันนี้ดีกว่าสิไปหา เดินมีอะไรไม่มีอะไร
ไปไหนลูกไปไหน จับมือป้าป้าไปลูกไปจับมือป้าป้าไป
ตัวนี้อ้วนกว่า
มัน
ไปนั่งข้างหลังไปไปนั่งกินตรงนู้นไปไปนั่งกินกับป้าดาวไป เอาหลัง
ไปนั่งเก้าอี้ไหมลูก นั่งเก้าอี้มา เยอะมาก หน้าจ๋า หน้าจ๋า ไปไหนลูก ไปหาพี่ พี่ทูน่าอยู่นี่ลูกเข้ามาตะวันถอยหน่อย ค่ะไม่เป็นไรค่ะ
น่ารักจังเลย เข้ากันได้เลย โอ้ยพี่เก่งอ่ะจำได้
<laughs>
พี่จำยังไงอ่ะ
เนี่ยมันเปื้อนนี่เห็นไหม
มันไม่
ไหนบนพี่อ่ะ
อยู่ประจำบอกจะรู้ว่า
โอ้มันเหมือนยิ้มไม่เหมือนกันนะ
นิดหน่อย ทำไมคะเป็นไรลูก ว้ายทำไมเปียกอย่างนี้
เอาที่ไฟฟ้าสามารถเอาหลอดไปได้
ลองเล่น
กินก่อน
ให้มันให้พี่ทูน่ากินก่อน
อย่าบีบนะมิโม่
จ้าจ้าจ้า รอแป๊บนึงลูกรอแป๊บนึงนะคะ
อร่อยไหมวะ
ไม่เป็นไรลูก จับหลอดด้วยค่ะจับหลอดด้วยลูก
ป๊าป๊าเดหนูหน่อยได้ไหม
มาจากอะไรมันเดินชุดได้เลยที่อะไรกับปลา
ไปเที่ยวแบบนี้มา ไปเดิน
โอ้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีครับจำได้ไหมจำลุงได้ไหม ลุงไปเที่ยวบ้านนะตอน จำได้ไหม
เอาไหมเอานมเดี๋ยวค่อยไปเดี๋ยวเดินก่อนเราไปแวะโอเค ไปไหม ดาวไปไหน
ฝากกดไลค์ด้วยนะคะ